เราต้องไปทางไหนต่อเนี่ยโดดมาตั้งสูง ไม่ตายเหรอ โอ้โห แต่ละคนขาแต่ละคนนี่แข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ โดดมาจากที่สูงไม่เป็นไรด้วยนะเดี๋ยวดูก่อนโดดมาจากตรงไหน อ๋อโดดมาจากตรงนี้ไม่สูงไม่สูงไม่เป็นไรนึกว่าจะสูงปะโถ ไปทางนี้ตอนนี้มันปลดล็อกแล้วเราก็ออกไปได้ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลีออนรู้นะรู้นะรู้นะแอชลี่ อุ๊ย โอ้โหโหโห โหไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันต้องทำแบบนี้ ไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันต้องทำแบบนี้ แล้วคนที่ยิงเราหน้าไม้เมื่อกี้ไม่ตามเหรอ มันไม่ตามมาจากตรงโบสถ์เหรอเออดีละช่างมันไปดีกว่า อย่าอยู่เลย อันนี้คือแจกของฟรีใช่ไหมเนี่ย ได้มาเต็มอ่ะ นี่คือของฟรีใช่หรือไม่ มีของไหนยังไม่เก็บอีกไหมเก็บหมดละ ตรงนี้มีอีกไหม ตรงนี้มัน respawn ขึ้นมาใหม่เนี่ยพวกกล่องอ่ะ ฟันไม่โดน ได้ตังมา1,000แล้วก็ได้กระสุนปืนกลมา30นัด เราต้องกลับทางเดิม เราต้องมาทางนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวขอ reload ก่อนนะ อ่ะไปกันต่อเลย มีประตูใช่หรือเปล่าไม่ใช่เป็นทางลง ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างเราอยู่ในถ้ำใช่ไหม เราต้องเปิดประตูอีก สวัสดีพี่ชายมีของไหม ยินดีต้อนรับ พี่ชายอยู่ทุกที่เลยนะ มีของอัปเดตด้วยอัปเดตอะไรอ่ะ เฮ้ยปืนอันนี้มันคือปืนมอยั่งนี่อันนี้มีปืนเพิ่มมาใหม่คือ Red 9 Red 9มีสต็อกไว้ด้วยแต่ ที่เก็บของเราไม่พอ แต่ขออัปเกรดปืนพกแล้วกันผมขออัพเป็น Fire Power แล้วกันนะฮะมันค่อยยิงแรงหน่อย โอเคครับเอาไว้ข้างหน้านะพี่ ครั้งนี้ผมไปก่อนแล้วกัน เนี่ยของมันแบบรีมาให้ตลอดเลยดีอยู่นะ เนี่ยมันได้ของตลอดเลย มันน่าจะไปกลับที่เดิมหลายรอบมั้งเนี่ยไม่มีก็กลับ ไม่มีก็กลับนะแอสลี่กลับกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปใช่ไหม เพื่อจะไปตรงหมู่บ้านตรงนั้นอะที่เราออกมา เอ้าไม่มีของ เปิดประตู ฮะแล้วก็ของ ไม่มีอะไรเลย โอเคออกดีกว่า หุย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 เสียงอะไรเสียงใคร เสียงใครพูดนี่ เสียงใครพูดนี่ โอ้อยู่นี่ อยู่นี่ยิงหนึ่งนัดแล้วก็เตะ เตะแล้วก็ซ้ำสักสองนัด แตก เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอยู่ไหนอยู่นู่น อยู่นู่นแต่มีของให้ไหมไม่มี ไม่มี ไปดีกว่าไปดีกว่ามาแอสลี่แล้วเราต้องไปทางไหนอะทางนี้ไหม เราต้องกลับทางเดิมใช่ไหม หรือผมคิดไปเองว่าต้องกลับทางเดิมไม่ใช่ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันโดนล็อกเอาไว้ไปไม่ได้ เฮ้ยเอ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 ้ยเตะ ดับของไหมนายอะ ไม่ดับไปดีกว่า ฮันแน่ฮันแน่ นี่ไงซ้ำอีกสองนัดหนึ่งโอ้ยอันนี้นัดเดียว มีของ drop ไหมป้ามีของ drop ไหมไม่มี น่าจะไปทางนี้ใช่ไหมเอ้าทางนี้ก็ไม่ใช่ เอาโดนล็อกหมดเลย เช็คตอนนี้โดนบล็อกไว้แล้วนะฮะ มันบอกว่าต้องหาทาง ที่ดีกว่านี้ทางไปงั้นหรือ เราต้องไปทางไหนอีกอะอ๋อไปทางด้านข้างนั่นไหม เออตรงนั้นน่าจะไปได้ ตรงนี้มีบันไดขึ้นให้ด้วย มีให้ตอนไหนอะเพิ่งมาเหรอ ลองขึ้นไปดู แอสลี่ตามมานะ ใช่ทางที่เราโดดมาไหมมีกระสุนปืนกลซะด้วย เฮ้ยดีอยู่ ลงเลยไม่จะโดดลง <laughs> จะโดดลง โดดจะโดดทำไมอะมันไม่เอาบันไดลงมาดีๆอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวงงทางแป๊บนึง แอสลี่โดดลงมา เราต้องมาทางนี้เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ <laughs> บอกผิดทาง เราต้องมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาอุ้ย อุ้ย อยู่นี่นี่เองทางไป ยังไง แก๊งขวานซิ่ง แก๊งขวานซิ่ง เตะ เอาดีโหหัวคนแต่ละคน เฮ้ยไอตัวนี้มาไอตัวนี้มาใช้อะไรดีอะ ลูกซองเลยแล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนพกเพราะว่ากระสุนลูกซองใกล้หมดแล้ว เฮ้ย ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกายร่างมันกายร่าง มันกลายร่าง เตะ นี่ไง นี่ไง นี่ ซ้ำ ซ้ำเข้าไป ซ้ำ reload โห มีกายร่างอย่างนี้แล้วด้วย ตายยากมาก เตะ มาดิ ลุกขึ้นมา โห ตายยากของก็ไม่ได้ ลุกมา ไม่ลุกสักที มีของ drop ไหม ไม่มี ไปดีกว่า แอสซิลี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แอสซิลี่ แอสซิลี่โดน แอสซิลี่โดน อุ้ย เกือบไหมล่ะ เกือบไหมล่ะน่ะ อย่านะ อย่านะ ใช้กับแอสลี่แป๊บ แอสลี่ไปก่อนเลย แอสลี่เกือบตาย อ๋อ ลืมเห็น อันนี้ สีมันกลมกลืนกับพื้นอ่ะ มันมองไม่เห็น เปิดประตู แล้วก็มาที่โรงนาเหมือนเดิม มีของให้เหมือนเดิม แล้วก็มี save ด้วย อันนี้เป็นโน้ต ยังไม่ทราบเบาะแสของเซราเป็นไปได้มาก ว่าเขาใช้ข้อความลับเก่าที่ปู่ของเขาสอน ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าเขาซ่อนทรัพย์สินของเราไว้ที่ไหนสักแห่งในป่า ถ้าปู่ของเขายังมีชีวิตอยู่ ฉันจะใช้ให้เขาตามหาเซราแต่เขารู้ได้ไงว่าไข่ฉีดเข้าไปในร่างกายของเขา และความจริงที่เขาสามารถกำจัดมันได้ก่อนที่มันจะฟักออกมา นั่นเป็นเรื่องที่น่ากังวล อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ฉันกังวลคือเซราหลบหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินของเราก่อนที่ตัวแทนชาวอเมริกันนั่นจะมาถึง ฉันไม่เชื่อว่านั่นเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ จะต้องมีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพื่อจะยุติสถานการณ์ทั้งหมด เราต้องจับเซราและรอให้ฤทธิ์ยาของเขาหมดลงก่อนที่เราจะฉีดไข่อีกใบไปให้เขา เมื่อเสร็จแล้วใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้จะปรากฏขึ้น ไม่มีใครขัดขวางแผนการของเรา ผู้ที่ทำจะได้รับผลกระทบที่รุนแรง ออกมาแล้วก็มี save ต้อง save ไว้ก่อนนะฮะ save เอาไว้ จะได้ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของเราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มใหม่นะฮะ save เอาไว้ดีกว่า ทางนี้ที่เรายังไม่เคยมานี่หว่า ตรงนี้เป็นทางที่เรายังไม่เคยมานะ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ แล้วก็รอพวกนั้นขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา รออยู่ นี่ไง <laughs> นี่ไง ดักฟาร์ม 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 ขึ้นมาดิ รออยู่ รออยู่ ขึ้นมา ขึ้นมา <laughs> ดักฟาร์ม ดักฟาร์ม reload รอเลย ขึ้นมา ขึ้นมา อุ้ย ไม่โดน ไม่โดน ดักฟาร์ม ดักฟาร์ม ขึ้นมา ขึ้นมา รออยู่ รออยู่ นี่ไง หมดยัง น่าจะหมดแล้วมั้ง หมดละ ลง ยังไม่หมดยังไม่หมด เอาตายแล้ว แล้วก็ต้องเคลียร์นี้ด้วย อย่าโดนแอสซี่อีก เก็บมา แล้วก็ฟันทีนึง ได้เหรียญมา1,000ด้วยแล้วก็ขึ้นข้างบนดีกว่า ไม่ต้องลงมาแอสลี่ ต้องขึ้นไปอีก ขึ้นมาแอสลี่เราต้องขึ้นไปข้างบนนะ ไม่ใช่จะลงนะ อยากจะขึ้นนะแต่มันให้แบบแอสลี่โดดลงอย่างเดียวเลย นี่ไง อุ้ยแก๊งขวานซิ่งแก๊งขวานซิ่ง เตะลงไปข้างล่าง Reloading มันจะขึ้นตามเรามาไหม ช่างมันแล้วกัน ตรงนี้เป็นทางที่เรายังไปไม่ได้นะฮะ อ๋อจะเตะทำไมเนี่ย โอ้ ลุกขึ้นมา นี่ไง <laughs> จะร้องอะไรขนาดนั้น จะร้องอะไรขนาดนั้นลงมา แอสซี่ลงมานะ แล้วก็1 2 3อ้าว4ไม่ได้4แล้วก็5ตรงนี้เราไปได้แล้วใช่ไหมเนี่ย คือตรงนี้เราไปได้แล้วใช่ไหมแอสซี่อุ้ยเกือบ ดีนะมันเพิ่งมา ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ ลงมาแล้วใช่ไหม นี่ไง อุ้ยเอาจะเอาบันไดขึ้นทำไม เดี๋ยวนะอยู่ดีๆก็จะเอาบันไดขึ้นเฉยเลย เก็บกระสุนมา ลีออนนายเป็นอะไรอยู่ดีก็จะเอาบันไดขึ้นเนี่ย เปิดประตูให้ด้วย
I opened it, Leon.
ฉันเปิดประตูให้แล้วนะลีออน มาตรงนี้เฮ้ย อ๋อ คนขายนึกว่าเจออะไรอีก ยินดีต้อนรับ มีของให้อีกแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่มีเลยแต่ขายของแล้วกัน ขายของขายสปีเนลไปให้หมดเลย ขายสปีเนลไปให้หมดแล้วก็ อันนี้ก็ขาย อันนี้ก็ขาย ขายอยากได้ก็เอาไปเลย อยากได้ก็เอาไปเลยสเปรย์มันหมดนะไม่นะ โอเคครับไปเจอกันรอบหน้า ลีออนฉันมีข่าวร้ายจะมาบอก
Leon, I have some bad news.
I'd rather not hear it.
ฉันไม่อยากจะได้ยินมันเลยนะโธ่ฉันก็
Well, I'm afraid I have to tell you anyway.
ไม่อยากจะบอกนายเหมือนกันนั่นแหละเราขาดการติดต่อกับคอปเตอร์เหมือนมี
We've lost contact with the chopper.
ใครบางคนยิงคอปเตอร์ของเรา
Someone must have shot it down, though we can't determine who.
เรายังไม่แน่ชัดว่าใครทำเยี่ยม
Great.
เลยตอนนี้เรา
We're prepping another chopper for you.
กำลังเตรียมคอปเตอร์ใหม่ให้กับ นายในตอนนี้ฉันอยากให้นายมุ่งหน้า
Meanwhile, I want you to head towards the extraction point.
ไปที่จุดรับตัวก่อน
Got it.
รับทราบแล้ว อ่าฮะ เข้าใจแล้ว ตรงนี้
What are we gonna do, Leon?
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะลีออ นฉันไม่ชอบเลยนะที่ต้อง
Hate to say it, but we're sandwiched, all right.
พูดแบบนี้แต่เราดูเหมือนกับ แซนด์วิชเลย
Quick, in that cabin!
เร็วเข้า เข้าไปที่บ้านหลังนั้น
Leon! Small world, eh?
โลกนี้มัน แคบจังเลยนะ
Well,
โห
I see that the president's equipped his daughter
นี่คงเป็นลูกสาวประธานาธิบดีสินะแต่งตัวซะน่ารักจริงๆเลย
with ballistics, too.
How rude!
นายนี่หยาบคายสุดๆเลยนะ
And I don't believe there's any relevance with my figure and my standing.
และฉันไม่เชื่อเลยว่านายจะ เกี่ยวข้องอะไรกับฉัน
Who are you?
แล้วนายเป็นใคร
Oh, excuse me, Your Highness.
อ๋อเห รอ ขอโทษด้วยครับ คุณผู้หญิงผู้ สูงศักดิ์
Perhaps the young lady might want to introduce herself first before asking someone his name.
บางทีคุณผู้หญิงน่าจะแนะนำตัวเองก่อนที่จะ ถามชื่อคนอื่นไหม
Her name's Ashley Graham, the president's daughter.
ฉัน แอสลีย์ และยังเป็น ลูกสาวของประธานาธิบดีอีกด้วยแล้วเธอ
Is she... Well, you know. Don't worry.
นายรู้หรือเปล่า ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
She's cool.
เธอไหวอยู่
Eh, never mind.
ช่างมันละกัน
There's supposed to be some kind of obvious symptom before you turn into one of them anyway.
ยังไงก็จะมีอาการ เห็นชัดก่อนที่จะ กลายเป็นพวกมันอยู่ แล้ว
Look!
ดูนั่นสิ แอสลีย์ขึ้นไปด้านบนก่อน
Ashley, upstairs! Okay,
เอาละ
it's game time.
ได้เวลาเปิดฉากกันแล้ว โอ้ยมันมากันเต็มเลยอ่ะ เราทำไงดี ต้องดันไหมดันได้ ดันได้ ดันไว้ก่อน ดันได้ ดันไว้ก่อน ตรงนี้ก็ดันไว้ก่อน ส่วนตรงนี้ปล่อยให้มันเข้ามา ส่วนตรงนี้ปล่อยให้มันเข้ามา แล้วก็เตรียมกระสุน เตรียมกระสุนแล้วก็1นัด อุ๊ย กลายร่างเหรอ2นัด อุ๊ย กลาย2ตัวเลย ตัวนั้นอยู่ไกลอยู่ อุ๊ย มีของ มีของ แป๊บนึงนะ จะเก็บตรงไหนก่อนดี เยอะเหลือเกิน โอ้ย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 เยอะเหลือเกิน แป๊บนึง แป๊บนึง รีโหลดแป๊บ ฉึกฉากเรียบร้อย ตรงนี้หมดแล้วยัง ตรงนี้หมดหรือยัง ตรงนี้หมดแล้วก็ดันปิดเอาไว้ ดันปิดเอาไว้ ฮะ แล้วก็ไปทางอื่น มาทางนี้ ทางนี้มันมาแล้ว ทางนี้มาแล้ว ต้องยิง กายร่างอุ้ยมันกลายมา2ตัวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มันมา2ตัวอย่างนี้ต้อง ตูม มานี่มานี่ นี่ไง นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโดนอีกแล้ว กวาดสนามกวาดสนาม กายร่างด้วยตัวนี้ ไอ้ตัวนี้กายร่างแป๊บนึงนะ ยิงไปเพื่อนสวยมาก อืมอืม อืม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  อืม ไอ้ยาไอ้ยาแป๊บนึงนะไอ้ยา นี่ไง reload กวาด กวาดไอ้นี่ก่อนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่โอเคเพื่อน ใครจะโอเคล่ะเพื่อน ลีออนข้างบนได้เลยเพื่อน ได้เลยเพื่อน reload กวาด กวาด ไม่เหลืออะไรแล้วแต่เหลือกระสุนอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้า จอไปมั่วแล้วเพื่อน เตะไปอย่างนั้นละเพื่อน เจอยาเก็บยามาก่อน แล้วก็ระเบิดระเบิดอย่างนี้ต้องรีบใช้มันมาเยอะมาก แล้วก็ เป็นปืนกลแล้วกัน กระสุนปืนกลเหลือ40นัด โอ้ยจะหมดได้ยังเนี่ย เยอะไปนะบางที อ๋อ หมดยัง เฮ้ยยังไม่หมด หมดยัง เฮ้ยมันขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องพยายามอย่าให้มันขึ้นบันไดมาใช่ไหม อันนี้นัดเดียวก็พอแล้วก็ผลักบันไดลงไป อันนี้ก็ผลักลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลักลงไปก่อน ผลักลงไป ไม่ต้องขึ้นมา ตรงนี้ก็ไม่ต้องขึ้นมา นั่นแหละผลักลงไป ดันตู้เลยไหมเนี่ย อุ้ย เก็บกระสุนมาเก็บกระสุนก่อน ดันลงไปไม่ต้องขึ้นมา อันนี้ก็ขึ้นมาไหมไม่ขึ้น เฮ้ยตรงนั้นมันวางมา ลงไปไม่ต้องขึ้นมา แล้วก็ลูกซองมา reload ฮึบฮึบฮึบ เพิ่มเลือดก่อนดีไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมียาอีกอันนึงอยู่อ่ะ ดีมากเพื่อนเฮ้ยเหมือนจะมีตัวมันใน ลงไปไม่ต้องขึ้นมา มีตัวอะไรขึ้นมาอีก ลงไป ไม่ต้องขึ้นมา โอ้ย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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Use this.
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเหมือนจะโดนไอ้ตัวนี้ตีแป๊บนึง ถ้าเรากินยานี้ก็จะหมดใช่ไหม ควรกินแล้วล่ะเพื่อน นายควรกินแล้วล่ะลีออน นายสมควรได้กินมัน นายสมควรได้กินมันแล้วเพื่อน อุ๊ย เฮ้ยมันกลับไปแล้ว
Looks like they're backing off.
ดูเหมือนว่าพวกมันจะถอยกลับไปแล้วนะแล้ว
So, what do we do now?
พวกนายจะทำยังไงต่อล่ะ
The bridge I crossed to get here is down.
สะพานที่ ข้ามมันก็พังแล้ว ตอนนี้เราไม่มีทางเลือก
So I guess we have no choice but to keep moving.
นอกจากจะเดินหน้าต่อไป
I forgot something.
เหมือนฉันจะลืมบาง อย่างไว้นะ
You guys go on ahead.
งั้นพวกนายไปก่อนเลยเฮ้ยลูอิส
Louis.